สำนักงานเกษตรอำเภอหนองไผ่ออกตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจุดบริการประชาชนตำบลห้วยโป่งและตำบลบ่อไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวมลิสาถือศิลป์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอหนองไผ่และนางสาวนลพันธ์คำปลิวนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการร่วมด้วยสรรพากรอำเภอหนองไผ่ได้ออกตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจุดบริการประชาชนตำบลห้วยโป่งและตำบลบ่อไทยตามคำสั่งอำเภอหนองไผ่ที่ หนึ่งแปดหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องแต่งตั้งหัวหน้าส่วนราชการและปลัดอำเภอออกตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติ งานจุดตรวจป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ นางพัชรีสาลาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายสมพงษ์มหาวังนายอำเภอหนองไผ่และหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดออกเยี่ยมจุดบริการประชาชนตำบลห้วยโป่ง ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานข้อมูลข่าวสำนักงานเกษตรอำเภอหนองไผ่น้องไม้ทวศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์รายงานฝอ